สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้นี่ผมไม่สามารถเดือดได้แล้วหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับเพราะว่าเขาบอกว่าเราใช้คำหยาบล้มล้างสถาบันเราใช้คำหยาบเพื่อจงใจเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครองฉะนั้นผมจะใช้คำสุภาพทุกๆคำทุกคนดูจากเสื้อผมสิครับ เสื้อสีเหลืองใส่เสื้อเข้าในกางเกงถ้าอีกหน่อยหัวเกรียนนี่ชัดเลยครับ เป็นคนของแผ่นดินแน่นอนครับ ถ้าอีกหน่อยเนี่ยติดเสื้อใส่รักในหลวงเนี่ยเขาแยกไม่ออกแล้วนะว่าผมเป็นสากีบหรือผมเป็นสลิ่มกันแน่ ฉะนั้นวันนี้ผมจะมาอย่างสุภาพมาอย่างเรียบร้อยแต่งตัวแบบปกติ ให้เขาเพราะว่าประเทศนี้ให้ค่าความสุภาพมากกว่าสิทธิมนุษยชนครับ พี่น้องครับ เขาบอกว่าเขาต้องการความเป็นกลางเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะพูดอย่างเป็นกลางที่สุดเลยครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาให้คะแนนผลงานของกระบวนการยุติธรรมและผลงานของรัฐบาลนะครับผมมีหลักๆสามนิ้วนะให้พี่น้องเลือกชูกันได้เลย ถ้ารัฐบาลและกระบวนการยุติธรรมทุกอย่างทำงานได้ดีพี่น้องชูนิ้วโป้งขึ้นมานะครับ ถ้า รัฐบาลและกระบวนการยุติธรรมศาลองค์กรต่างๆทำงานได้กลางๆชูนิ้วกลางขึ้นมาครับ และถ้าสมมุติว่า ตุลาการและรัฐบาลทำงานได้แย่ทุกคนชูนิ้วก้อยขึ้นมาครับ ผมบอกแล้วครับว่าผมเป็นคนกลางๆฉะนั้นการทำงานของรัฐบาลและการทำงานของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญผมให้นิ้วกลางครับ นี่นี่ผมไม่ได้ด่านะครับแต่ว่าผมให้คะแนน ผมผมผมพูดจริงๆนะผมซีเรียสเลยผมให้คะแนนผมให้นิ้วกลางเลย ไม่ไม่รู้ว่าทุกคนคิดว่ารัฐบาลทำงานดีหรือไม่ดีหรือว่าศาลทำงานดีหรือไม่ดีเนี่ย ไม่รู้ว่าทุกคนชูนิ้วก้อยหรืออะไรนะครับแต่ว่าผมชูนิ้วกลางครับ ใช่ครับผมถึงบอกไงว่าผมเป็นกลางผมไม่ได้เข้าข้างใครเนี่ยผมเป็นกลางเนี่ย แล้วผมขอบอกเลยว่าตำรวจศาลศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรที่เกี่ยวข้องกับ กระบวนการยุติธรรมก็เป็นกลางเหมือนกันครับเป็นกลางไข่เผด็จการครับ ใช่ครับผมถึงบอกไงครับว่าองค์กรเหล่านี้เนี่ยเป็นกลางทั้งหมดเลยเป็นกลางไข่เผด็จการไม่เคยเป็นกลางและเข้าข้างประชาชนเลยครับ คนพวกนี้แหละครับ เขาไม่เคยใส่ใจไม่เคยฟังไม่เคยเคารพประชาชน ไล่มาตั้งแต่ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญที่ผมเคยพูดไปว่าตุลาการศาลรัฐธรรมนูญทำหน้าที่เป็นฝ่ายนิติบัญญัติด้วยทำหน้าที่ออกกฎหมายชี้เป็นชี้ตายพรรคการเมือง ทุกคนจำได้ไหมครับสมัยก่อนพี่น้องเสื้อแดงออกมาสู้เพื่อปกป้องพรรคไทยรักไทยที่โดนยุบอย่างไม่เป็นธรรม ทุกวันนี้เรายังต้องออกมาสู้เพื่อความไม่เป็นธรรมที่เขายุบพรรคอนาคตใหม่ยุบไทยรักษาชาติขอถามเลยว่ามึงเป็นใครมึงมายุบพรรคที่ประชาชนเขาเลือกเกือบทั้งประเทศ แบบนี้มันแฟร์เหรอครับให้คนที่เก้าคนและในนั้นมีถึงเจ็ดคนที่มาจากคสชสองคนมาจากสนชอีกห้าคนมาจากสวลากตั้งขอถามเลยครับว่าตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเป็นแบบนี้ทุกคนให้ความเคารพไหมครับ ผมบอกแล้วว่าผมเป็นกลางผมไม่ให้กลางอีกครั้งหนึ่งครับ พูดไปถึงศาลอาญาที่เรามีอยู่ที่เขาชอบอ้างเราที่เขาชอบแจ้งคดีใส่เราว่าเราหมิ่นศาล ว่าเราละเมิดอำนาจศาลแล้วขอถามสั้นๆว่าอำนาจศาลที่มันมีอยู่มันยึดโยงกับประชาชนแค่ไหน ท่านแจ้งความละเมิดอำนาจศาลเรา ผมขอถามสั้นๆศาลมาจากไหนศาลมาจากกตครับ กตแต่งตั้งศาล แล้วศาลก็ใช้ศาลที่ตัดที่จัดตั้งมาจากกตก็มาตัดสินเราว่าเราละเมิดอำนาจศาลก็คือฟ้องเองตัดสินเองแบบนี้มันชอบธรรมไหมครับ นี่แหละครับความเป็นกลางของศาลเรา เลือกกันเองแต่งตั้งกันเองแล้วก็ตัดสินกันเอง แล้วเราจะเรียกว่าละเมิดอำนาจศาลได้ยังไงในเมื่อเราแค่มาเรียกร้องสิทธิขั้นพื้นฐานสิทธิในการประกันตัว ผมต้องพูดสั้นๆเป็นสิ่งที่ผมพูดไปหลายครั้งและเป็นสิบรอบแล้วว่า ตุลาการไทย ไม่เคยประหารคณะรัฐประหารแต่ตุลาการไทยประหารสิทธิเสรีภาพประชาชนซ้ำแล้วซ้ำเล่า ที่มาก็ไม่ชอบธรรมแล้ว ที่มาไม่มีความยึดโยงประชาชนแล้วยังเสือกทำตัวสูงอีกมึงถอดหัวโขนมึงออกมามึงก็เท่ากับกูนี่แหละ มึงไม่ได้สูงไปกว่ากูเลย มาคุยกันดีๆมาคุยกันหน่อย ประเทศนี้มันจะไม่เหลืออะไรแล้ว มันไม่เหลือแล้วความยุติธรรม วันนี้ส่วนหนึ่งที่ผมมาช้าเพราะตอนเช้าผมไปให้กำลังใจพี่น้องนาบอนมา พี่น้องรู้ไหมครับว่าประเทศนี้ไม่ว่าเรื่องอะไรก็มีแต่ความชิบหายมีแต่ปัญหาจนเราไม่สามารถตามได้ทุกเรื่องแล้วไปเรื่องเพศก็มีคนที่ตำแหน่งสูงสุดตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเหยียดเพศเล่นมุกข่มขืนในห้องเรียน ไปเรื่องสิ่งแวดล้อมคสช.ก็แก้กฎหมายนาบอนที่เพิ่งโดนมาก็โดนมาจากกฎหมายที่คสช.แก้มาให้นายทุน ที่เป็นตำรวจชั้นสูงสามารถไปตั้งโรงงานเผาขยะเพื่อทำไฟฟ้าได้ นี่หรือ สิ่งที่ท่านบอกว่ามารักษาความสงบความสงบเดียวที่ท่านรักษาได้คือความสงบทางเศรษฐกิจเพราะคนแม่งจะตายหากันหมดแล้ว วันนี้เรื่องสำคัญที่ผมเคยมาพูดเมื่อปีที่แล้วและวันนี้ผมก็มาพูดอีกรอบ คืออยากให้ศาลเคารพกฎหมายที่พวกท่านร่างขึ้นมากันเองหน่อย ไอ้ปวิอาญาที่พวกท่านเขียนมาที่พวกท่านเพิ่งแก้มาที่เขียนถึงเรื่องเหตุไม่ให้ประกันตัว พวกท่านไม่เคยอ่านเลยเหรอพวกท่านเอาแต่อ้างกฎหมายอ้างกฎหมายที่พวกท่านเขียนขึ้นมาเองแต่พอเขียนขึ้นมาเองทำไมมึงไม่เอามาใช้ เหตุไม่ให้ประกันตัวง่ายๆหนึ่งมีพฤติการหลบหนี สองจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานสามจะไปก่อเหตุอันตรายประการอื่น อันนี้เป็นสาระสำคัญที่ผมสรุปมาสั้นๆสามข้อแต่จริงมีห้าข้อ ทุกคนครับผมขอถามหน่อยว่าเพนกวินเบนจา ไม้ไผ่เคยหนีสักครั้งไหมครับ แล้วเพนกวินไม้ไผ่อานนท์เขาไม่ได้ทำอะไรเลยเขาแค่พูดเขาแค่ถือไม้ถ้าอย่างนั้นถ้าท่านกลัวมากเดี๋ยวผมจะพูดด้วยปากเปล่าแล้วไม่ใช้ไม้ถ้างั้นจะแจ้งความจับผมนะครับ ท่านกลัวไม้ใช่ไหมครับท่านบอกเรามาได้เลยต่อไปนี้เราจะเลิกใช้ไม้และพูดด้วยปากเปล่าเท่านั้น วันนี้ผมไม่ได้มาละเมิดอำนาจศาลเพราะท่านกลัวไม้ใช่ไหมงั้นผมไม่ใช้ไม้ผมใช้ปากเปล่าสู้แทน ถ้าท่าน ถ้าท่านยังกลัวปากเปล่าอีกเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวผมเขียนใส่กระดาษมาถือก็ได้ หรือถ้าท่านกลัวกระดาษอีกเดี๋ยวผมเขียนใส่ตีนแล้วเขียนให้ท่านดู อันนี้พอใจหรือยัง เราไม่ได้ต้องการอะไรเลยเราแค่ต้องการสิทธิพื้นฐานของเราที่เราควรมี ทุกวันนี้ทุกท่านถามง่ายๆครับว่าภาษีที่เราได้มาภาษีที่เราจ่ายไปคุ้มค่าสักบาทหรือยังครับ ภาษีที่เราเสียไปเราตั้งคำถามเสมอว่างบประมาณที่มีทำไมต้องเอาไปที่กองทัพงบประมาณที่มีทำไมต้องทำโครงการหลวงบางประเภทที่มันไม่ได้ก่อประโยชน์ งบประมาณที่มีทำไมต้องสนับสนุนสถา ทำไมต้องสนับสนุนสถาบันกษัตริย์ด้วยงบประมาณสูงขนาดนั้นทั้งทางที่สำนักงานงบประมาณรวมกับสถาบันกษัตริย์รวยที่สุดในประเทศไทยแล้ว แบบนี้ไม่ใช่การหมิ่นประมาทแบบนี้คือข้อเท็จจริงเราแค่มาทวงถามว่างบประมาณที่เราจ่ายไปภาษีที่เราจ่ายไปมันคุ้มค่าไหม ถ้ามันคุ้มค่ามันไม่มีหรอกไอพี่ตูนที่มันต้องมาวิ่งเนี่ยอยากรู้จริงๆว่าพี่ตูนเนี่ยมันวิ่งเพื่อน้องๆร้อยเก้าคนหรือมันวิ่งเพื่อชื่อเสียงของตัวเองคือเพื่อชื่อเสียงของตัวเองที่เป็นนักบุญและชื่อเสียงของตัวเองที่ได้เกียรติยศกันแน่ ถ้าคนแบบพี่ตูนมาวิ่งผมไม่ให้ค่าถ้าคนแบบพี่ตูนวิ่งเดี๋ยวกูวิ่งแทนก็ได้ อยากผอมอยู่พอดีเลย นี่แหละครับ ความบรรลัยที่มันเกิดขึ้นในประเทศไทย ทุกวันนี้เพื่อเราลุงเบนจาเพนกวิน ไม้ไผ่อานนท์ ทุกคนเขาถามเรื่องง่ายๆเลยครับว่าภาษีที่กูเสียไปเนี่ยเมื่อไหร่มึงจะใช้คุ้มค่า กฎหมายที่มีอยู่เมื่อไหร่จะปฏิบัติอย่างเท่าเทียมทุกคนไม่มีใครสูงไม่มีใครต่ำนั่นแหละครับหลักนิติรัฐที่ควรมีในทุกๆประเทศ กฎหมายเราไม่เคยเอื้อกับคนตัวเล็กตัวน้อยกฎหมายเราเอื้อแต่ทุนใหญ่เอื้อแต่นายทุนเอื้อแต่ขุนศึกศักดินา เอื้อแต่ทุนจีนนี่แหละครับกฎหมายเรามันไม่เคยเป็นธรรมไม่สามารถใช้ได้กับทุกคนในมาตรฐานเดียวกัน ผมขอท้วงถามไปหน่อย ไอคนที่อยู่ในศาลทุกๆคนเลยที่มีอำนาจตัดสินใจ ผมขอถามเลยว่า ท่านยังมีหัวใจอยู่บ้างไหม ท่านมีความเป็นมนุษย์อยู่หรือเปล่า ท่านรู้ไหมว่าคนที่เข้าไปในคุกกี่คนต้องติดโควิด กี่คนต้องเจ็บปวดกี่คนต้องเรียนไม่จบกี่คนต้องตกงาน กี่คนต้องร้องไห้ฟูมฟายเพราะชีวิตทรมานในคุก ท่านมีหัวใจอยู่บ้างไหม ท่านเคยเคารพมนุษย์ไหมหรือสิ่งเดียวที่ท่านเคารพมีแต่หัวโขนที่มันไม่มีอำนาจอยู่จริง ท่านสนุกสนานไหมกับคนที่ออกมาเคลื่อนไหวแล้วถูกพ่อแม่ตัดตัดครอบครัวท่านสนุกสนานไหมกับคนที่ออกมาเคลื่อนไหวแล้วตกงานแล้วไม่มีงานทำ ท่านมีหัวใจสักนิดนึงท่านจะไม่ให้เขาจำคุกแต่ท่านจะให้เขาออกมาสู้แล้วท่านก็สู้กับเขาด้วยความเป็นจริง ทุกท่านรู้ไหมครับว่า ศาลไทย ตั้งแต่ออกฎีกาสองสี่เก้าหกที่เคยรับรองคณะรัฐประหาร ไม่ให้เป็นความผิดรัฐถ้ารัฐประหารสำเร็จไม่ใช่กบฏ นี่แหละครับคือความเป็นกลางของศาลเพราะศาลไทยเป็นกลางข้างข่ายเผด็จการ ศาลไทยไม่เคยเป็นกลางสักครั้งเพราะมีการแทรกแซงจากผู้มีอำนาจเสมอ ขนาดศาลไทยจะเป็นกลางได้ยังไงเมื่อประธานศาลฎีกาคนเก่ายังไปเป่านกหวีดกับกปปสเลย นี่แหละครับท่านมีความเป็นมนุษย์บ้างเห็นใจเราบ้าง ผมขอเล่าเรื่องของผมเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่จะจบ ผมเอง ต้องคอยลุ้นว่าจะได้ประกันไหมว่าศาลจะสั่งฟ้องไหมผมโดนเลื่อนไปแล้วหกครั้ง ทุกครั้งที่เลื่อน ผม โดนเลื่อนช่วงสอบ final เสมอ ทุกครั้งตลอด midterm และ final ที่ผมจะสอบ ผมต้องถามตัวเองอยู่เสมอว่าเทอมนี้กูจะเรียนจบไหมเทอมนี้กูจะจบอีกเทอมไหมกูจะได้สอบไหม ทั้งทั้งที่สิ่งที่พูดมันไม่ใช่เรื่องที่ผิดแปลกอะไรเลยแค่พูดว่ากษัตริย์ไม่ใช่พระเจ้ากษัตริย์ทำผิดได้มันผิดขนาดต้องไปติดคุกเลยใช่ไหม หลังจากที่ผมเคลื่อนไหวผมต้องทะเลาะกับครอบครัว ต้องโดนออกจากทะเบียนบ้าน ทั้งทั้งที่มันไม่ใช่เรื่องเลยแค่สิ่งที่พูดอ่ะก็อยากให้ใช้ภาษีให้มันคุ้มค่าหน่อยก็เราไม่รู้เลยว่าเราเรียนจบไปเราจะมีงานทำไหมเราเรียนจบไปเราต้องไปเป็นขี้ข้าพวกเจ้าสัวต่างๆหรือเปล่า อย่างนี้เหรออนาคตที่พวกท่านมอบให้เรา ท่านภูมิใจเหรอกับชัยชนะที่ตายที่คนตายบนกองซากศพท่านชนะบนกองซากศพท่านภูมิใจขนาดนั้นเลยเหรอ ท่านเปิดเวทีให้เราได้พูดคุยกันหน่อย วันนี้ผมเพิ่งนึกออกเหตุการณ์หนึ่งวันนั้นผมเข้าไปในสภา เข้าไปแล้วพรรครัฐบาลเขาบอกว่าถ้าสมมติว่าแก้ไขรัฐธรรมนูญได้จะจบไหม ผมคิดสั้นๆเลยกูรู้อยู่แล้วยังไงมึงก็ไม่ผ่านแล้วจริงๆแล้วหลังจากนั้นมึงก็ไม่ให้รัฐธรรมนูญผ่าน มันง่ายๆเลยแค่มึงไปให้ประชามติกันเลยว่าเขาเอาไม่เอาเขาปฏิรูปหรือไม่ปฏิรูปสถาบัน เขาเอาคสชไม่เอาคสชมึงให้เขาไปประชามติกันเลยมันง่ายๆแค่นั้นเอง มันไม่มีอะไรยากเลยแต่สิ่งที่พวกมึงทำนี่แหละ คอยจำกัดสิทธิ์พวกกู คอยกลั่นแกล้งพวกกู ทั้งๆที่พวกกูแค่